สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนม่วนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับเออเอามื้อนี้ก็มาตามตัวเลขอ่าเซียนม่วนนะครับ
ับ
หลังจากที่ เอฟ ซี ก็โอ้ยไปตามเซียนม่วนเถอะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังเถอะครับเลขพญานาคมาวิเคราะห์ด่วนๆเถอะเว้ยนั่นได้ลงทุนว่าซั่นอ่ามื้อนี้พอแล้ว หลังจากเซียนม่วนก็ค่ายากไปหลายอันหลายแนวทั้งไปเฮ็ดวีซ่าวีไปเฮ็ดวีเร็วเนี่ยอ่าทั้งไป
มื้อ มื้อวานไปต่อทะเบียนรถ
ต่อทะเบียนรถเปลี่ยน อ่ามี บี เอ็ม เอ็กซ์ คันหนึ่งจอดอยู่หันไปต่อทะเบียน
เซียนม่วนงานหลายในจักหน่อยเพราะว่าเซียนม่วนนี่ติดต่อต่างประเทศดิ
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเล่านี่เป๊ะ
อืม
ค้าขายกับต่างประเทศนะ
อืม เฮ็ดธุรกิจค้าขายกับต่างประเทศอย่างเดียว หมายถึงประเทศลาวนี่นี่ครับ
อืม อืม
ประเทศทั้งเงินเว้ากันบ่รู้เรื่อง
ลาวกับ
อืม
เขมร
อืม เอาบัดนี้ในส่วนตัวเลขงวดนี้เนาะก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วอันบ่คัดออกมาเรียบร้อยแล้วบ่ว่าสิเป็นสองตัวสามตัวเนาะ
เออเออคาดออกมา แมน
อืม
อันละ
งวดบางหนึ่งอะได้บ่ล่ะเป็นไดขึ้นเน้นเก้าหนึ่งไปตรงกันคักแน่
อัน บ่กลับเลย เพราะว่าเจ๋งคิดว่าเจ้าของเจ๋ง
อืม
เจ้าของ
บ่ได้ครับ
บ่กลับเลย
เอามันก็มีเลขไอ้อีหยังเก้าหนึ่งเก้าอยู่ดิเลขสามตัวเฮ้ยบ่ได้ตัดซื้อ
แต่ว่า
หนึ่งศูนย์เก้า
บ่บ่บ่ตัดออกเลยบ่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 ซื้อหนึ่งเก้านะซื้อเก้าหนึ่งอย่างเดียว
โอ้ย
บัตรบัตร
โอ
อ๋อ
บัตรบัตรเป็นหนึ่งพันซื้อหนึ่งหก
้ โอ
ครับ
มีเลข
ซื้อหนึ่ง้ซื้อเลขสองคู่เท่านี้
ย
ซื้อหนึ่งหกกับ
อืม
เก้าหนึ่ง
เอาง่ายๆคือว่างวดที่แล้วเนี่ยเลขของเซียนม่วนน่ะ เลขสามโตนี่จักหางมีจักหางมีประมาณสี่หาหาง
สี่สี่หางสี่
สี่ห้าหาง
เออมีเลขติดเก้าหนึ่งเบิด
แมน
มีเลขติดเก้าหนึ่ง
มีหนึ่ง
กะกะ
มี
หนึ่งแปด
เลยให้เอฟ
ห้าเก้าหนึ่ง
ซี
เก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
มุ่งประเด็นไปอยู่ที่เก้าหนึ่งเด้อแม่นจังไหนมันตรงกันละละเก้าหนึ่งนี่
หนึ่งศูนย์เก้าเนาะ
เอฟ ซีกะเถียงน้ำหลายอยู่งวดบางหนึ่ง อ่า
พูดถึง
อ่าแต่ว่างวดนี้บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเลขเซียนม่วนนี่มีตัวใดแน่ไปตรงกันครับอ่า เลขพญานาค เนาะ
อืม
อ่าเซียนม่วนกะเก่าในอันระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าพญานาคเก่าในระดับหนึ่ง สอง สองทางนี่สองสำนักนี่เขาต้องเอามา
ครับ ครับ
ไอ
ประกบกันมาวิเคราะห์ก่อนสิลงทุนเด้
จริงๆแล้ว
ครับครับ
อืมอ่ะ
จริง ๆ แล้วอันนี้อันยายม่วนเขียนเขียนเอ่อเขียนผิด
ใช่ล่ะ เอากระดาษมาเอาเมจิกมาตัว
นี่ค่ะ
อืม
อืมเอา
ให้
มือ
ให้เพิ่นเขียนอันนั้นมันตัวน้อยมันบ่บ่บ่รู้เรื่อง
นั่นดิ
เออเอาเอาเลยเริ่มเลยครับ
เออ อัน
เริ่มเลย อืม
จริง ๆ แล้วน่ะไอ้ว่าสิให้อันอันผู้ว่าเขียนอันตัวงามๆบ่เป็นปานใดเลยว่าเลยว่าสิให้ อ่า เอาบุญบุญน้ำโชคมาเขียนดู สิบอกให้บอกเลขให้
เอาสั้นบ่
แมน
อืม
บุญน้ำโชคมาเขียนเอา
เอาสั้นนะ
อ่ะเขียนเขียนเขียน
อืม สำหรับไอ้เลขสามเลขสามตัวนี่มันสิมีเลขสามตัวนี่มันสิมี
อืม เอาไปไปนั่งข้างกันก็ได้
สี่สี่หางนะ
ครับผม
เออสี่จุดเนี่ย
อืม
ตามที่ยายม่วนเขียนไว้ล่ะ
อ่ะเบิ่งเอาเขียนตัวใหญ่เด้อเพราะว่าเราต้องเอาเมจิกเขียนตรง
อืม
เอาสามโตขึ้นก่อนนะ
ตัวใหญ่
เออ
เอาสามตัวขึ้นก่อนเอาอันนี้คือเป็นจังซี่คือข้อเฮียงยังเสีย
เอาขึ้นตั้งแต่แปด เอาศูนย์แปดสามผิดละขึ้นไป
ไหนอ่ะ อ๋อนี่บอก
แมน
อ่ะ
เอาสามเลขสามตัวนี่มี สี่หางหนึ่งตรงวันนี้
แมน
โอ้
เอาเขียนสักก่อน
เอาแขนไปเก้าๆอีกครับ
เออ
เขียนสักก่อนอ่ะ ซูมเข้ามา เอาคัดลอกออกมาเห็นเป็นตัวใหญ่ๆเฮาสิจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมื้อแลงสิวิเคราะห์ให้
เออ
อ่ากับเลขอ่าพญานาคเพราะว่ามื้อนี้ เลขพญานาคนี่ เพิ่นไปคำชะโนดนี่มื้อนี้ อ่าเมื่อคืนนี่เพิ่นฝัน
วางได้แล้วนะ
อ่าบ่แม่นฝันบ่แม่นฝันความหมายได้กินธูปอยู่ยังขึ้นอดบ่ล้นทนบ่ได้ตื่นเช้ามาไปคำชะโนดเลย
มื้อนี้มันบ่ครับไปเขาเพิ่นเพิ่นไปไปแล้วมันบ่
เพิ่นไปแล้วนี่ตอนนี้เพิ่นไปแล้วมื้อแลงก็สิขอคำเว้าคำจาก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่หือมีอิหยังเปลี่ยนแปลงใดบ่ในส่วนตัวเลขนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เฮาก็มาเอาแนวทางจากเซียนม่วน จังก่อน
มาประกอบ
มาประกอบอ่าถือว่าเอาไปประกอบกัน
มาประกอบกัน
ตรงนี้ อ่าเพราะว่ามีสองค่ายเท่านี้ที่ที่เอาไปไปประกบกัน
ครับ
ไปเอาวิเคราะห์กันเพื่อเพื่อที่หาตัวเด่นตัวใดมันตรงกันสินะมันจะได้ซื้อง่ายขึ้นถ้าเลขหลายตัวมันซื้อไว้บ่เนาะ อ่านี่โอ
อ๋
แต่
้
อ
แต่แต่ความเป็นจริงอ่าตัวตัวนี้น่ะอ่าในในในล็อกของยายม่วนคือเป็นเจ็ดหกเด้ แต่ว่าก็คือจังใดก็ต้องซื้อเอ่อกลับไปกลับมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืม
ก็เลยเขียนว่าหกเจ็ดแต่ความจริงแล้วในในในล็อกของยายม่วนคือ เจ็ด
เจ็ดหก
หกแมน
บ่บ่เป็นหยังเอาตั้งเก่า ตั้งไหนเออเอาตั้งเก่าเนี่ยเออ
ไว้นี่บ่ฮะ
เพราะมันได้อยู่ในลักษณะนี้แล้วเอ้าตกลงกับ อ่าเลขสามตัวเนาะของเซียนม่วนเจียงวัฒนานี่ก็มีศูนย์ แปดสาม ห้าศูนย์สามแล้วก็ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดหกเจ็ด เนี่ย วันที่แม่นละบ่เนาะบาดนี้วันที่นั่นละบ่เนาะที่มองๆเห็นนี่ก็คือ มีเลขตรงกันกับเลขพญานาคก็คือหกเจ็ดนี่แหละ หกเจ็ด แล้วเนาะแต่ว่าในส่วนเลขสองตัวบัดนี้โอ้ร่มมามีแห้งเลยบัดนี้ อ่าในส่วนของเลขสองตัวก็มีเก้าห้า ศูนย์เก้าแปดสี่หกสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดเท่านั้นมีหกหางเท่านั้น อ่าแต่ว่าที่น่าจับตามองก็คือน่าจับตามองอยู่เลขสามตัวอ่าเซียนม้วนนี่เลขสามตัวนี่ เข่าอยู่ตลอดว่าเข่าต้นกับเข่าตรงว่าเข่าตรงกับเข่าต้น
ครับ
อ่าถึงมาปีหนึ่งสิว่าเข่าหลายเที่ยปีหนึ่ง เอาง่ายๆว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเลขเนี่ยมีเข่าโตดอยู่เยอะเกือบทั้งปีหั่นละ
ครับ
แมนอยู่
อ่าหลุดหลุดยากอยู่ดิหมายถึงเข่าโตดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
คันมันบ่เบิ้ลมันหันกับเขาสามตัวกับเป๊ะคือกันพอดีมันพอดีมันเบิ้ลมันมาเก้าเลขเก้าสองตัวมันเลยมันเลยพลาด
อืม อืม
ความจริงอ่ะจริงๆมันมาแปดเก้าหนึ่ง
ที่จริงมาแปดเก้าหนึ่งเนาะ
อืม งวดงวดบางหันนะวะ
เลขสามตัวที่สังเกตเห็นในว่างวดบางหนึ่งนี่เลขติด อันนั้นทั้งนั้นเลยมีมีบ่ยังบ่ ดี เอ็น เอ ยังบ่ ดี เอ็น เอ งวดที่แล้วยังบ่ เออ
บ่ได้ถือมานำ
เออ
เอาสิแนะนำอะไรเฮียน
ที่สังเกตเห็นได้ว่าเลขเซียนม่วนนี่ติดเก้าหนึ่งทั้งนั้นเลย
ครับ
เออก็เลยมาวิเคราะห์โค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า เลขมันมีโอกาสเป็นเก้าหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าเลขพญานาคก็ได้มาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกันบ่
ครับ
มันก็เลยมาคล้องจองกันเฮาก็ ก็เป็นไปตามความคาดหมาย
ครับ
เนาะออกมากับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอีหลีอ่าแต่ว่างวดนี้ อ่าก็มีส่วนที่ตรงกันอยู่เนาะก็มีส่วนที่ตรงกันอยู่แต่ว่าก็ให้วิเคราะห์กันเอาเองบัดนี้แต่ว่าสิไปสรุปให้อยู่แรงนี่ก่อนหลังจากที่ไปสัมภาษณ์อ่าพญานาคมาเดี๋ยวสิไปถามพญานาคสักวันหมายถึงว่าเจ้าของตัวเลขเด้อ
ครับ ครับ
อ่า
ไปถาม
เออ เจ้าของตัวเลขพญานาคนี่เราสิไปถามสักวันถามเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะก็สิเอามาวิเคราะห์กันว่ามันตรงกับเลขเซียนม่วนไหนเพิ่นมั่นใจตัวใดสักวันแต่ว่าเลขสี่หางนี่ สามตัวสี่หางนี่เซียนม่วนมั่นใจตัวใดบัดนี้
แต่ว่าให้ถ้าให้เลือกว่าชอบนะมะ
ครับ
ชอบสองอันนี้
ชอบสองอันคือศูนย์แปดสามกับ
เอานี่เอาปากกาแดงให้เพื่อนเนี่ย
ห้า ศูนย์สามเนาะ
เออ
โอ้ก็แปลว่ามักเลขเอ้าสวยตัวนี่
แหละ นี่แหละ
เอ
มากอันสองอันนี้
อ อืมนั่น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 อืมอืม
พูดถึงนะ ถ้าสำหรับเรื่องอ่าอันนี้นี่คือ อาจจะออกได้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้อยู่แต่ว่าห่าง เดมอนสิเน้นทั้งล่าง
อืม
เลขสองตัวตัวนั้นบ่ครับเน้นทางล่างบ่ครับ
อ่าจริงๆแล้วอ่าเจมอนสิซื้อ เจ็ดหก แต่ว่าไอ้หกเจ็ดนี้ก็คือจะกลับไว้กันกันเสีย
กันไว้ โอ้หมายถึงว่าสิกลับสิกลับตัวเดียวเท่านี้
อ่าแล้วก็
กลับแต่หกเจ็ดเจ็ดหกนี่เท่านั้น
อ่าไอ้กลับไว้ซื่อๆแต่
ตัวอื่นกลับบ่ฮะนี่
ตัวอื่นบ่กลับแล้วก็แล้วก็สิเน้นสิซื้อสิหนักทั้งล่างเป็นส่วน้
โอ
สิหนักทั้งล่าง
เน้นไปด้านล่าง
โอ้เน้นไปทั้งรางเลขสองตัวเนาะแต่แต่ว่าในส่วน
ใช่ แมน
เอฟ ซี อยากกลับตัวใดก็กลับรถ
ก็แล้วแต่เพิ่น
แต่ว่าส่วนตัวเซียนม่วนนี่ก็คือสิกลับเฉพาะหกเจ็ดเจ็ดหกเท่านั้น
แมน แมน
อืม
นั่นล่ะศูนย์เก้ากะเจ๊งแล้วหัน
อืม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  เอา ถือว่า งวดนี้บ่ธรรมดา เลขสวยมากๆเลยงวดนี้ก็ได้เนาะ
เงินประมาณสอง
ฮะเอาของฉันตัวเนาะ
ครับ
เออบัดนี้ก็สิอนุญาตสรุปทีมไทยให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า มันเป็นจังไดแน่เลขที่ไปที่มาจังไดแน่จังสินะ อ่าบัดนี้ก็มาฟังสรุปทีมไทยนะครับในส่วนของตัวเลขเซียนม่วนแจ้งวัฒนางวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้า อ่า สำหรับงวดนี้นะครับก็จะมีเลขสามตัวอยู่สี่หาง อ่าก็คือมีศูนย์แปดสาม ห้าศูนย์สาม ห้าหกเจ็ด แปดหกเจ็ด อ่าคันจิมาวิเคราะห์กันแล้วนะครับ อ่าว่า มันมีตัวใดที่ตรงกับเลข อ่าพญานาคนะครับ อันนี้ก็เลขพญานาคก็ยังบ่ชัดเจนเท่าไหร่เด้ครับพ่อพี่น้องครับ แต่ว่าก็จะสามารถวิเคราะห์ได้อยู่ในส่วนณตอนนี้เลขพญานาคก็ให้มาหกเจ็ดซึ่งเพิ่นเน้นหกเจ็ดเพิ่นมักหกเจ็ดมากณตอนนี้ นะครับ แล้วก็มีศูนย์ห้า อ่า แล้วในส่วนของเลขเซียนม่วนนะครับ ก็มีส่วนที่คล้ายคลึงกัน นะครับ ซึ่งก็คืองวด ที่ผ่านมานี่นะครับ เลขสามตัวเราสิไป คล้ายคลึงกันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับก็เป็นตัวเน้นนะครับ แต่ว่างวดนี้เลขพญานาคก็ให้มาหกเจ็ดเจ็ดหกอ่าเลขเซียนม่วน ก็เลยมาลักษณะเดียวกันถือว่าใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีแตกต่างไปมั่งนิดหน่อยอ่าอันนี้ก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณเบิ่งครับเพื่อพี่น้องกันชอบก็จัดกันคัดกับพานทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ แต่ว่าในส่วนของเลขสองตัวมีเก้าห้า ศูนย์เก้าแปดสี่ หกสี่หกเจ็ด สี่เจ็ดนะครับมีเท่านี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็ถือว่าเลขอ่าสองตัวหน่อยลงมานะครับ แล้วก็ เลข สามตัวก็ หน่อยลงมาหางหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจอมือจอเว้นนะครับ บางที่อ่ามือนี้ เพิ่นไปคำชะโนดมาอาจจะได้ตัวเด็ดตัวดีมาอีกในส่วนของเลขพญานาคนะครับแอดก็สิเอามาวิเคราะห์สู่ฟังอ่ามากระจายสู่ฟังว่าเออมันเป็นจังไดได้เพิ่นได้มาจังไดที่มาตรงกับจังไดนะครับอ่าเอาง่ายๆว่าสองงวด สามงวดที่ผ่านมานี่นะครับ แอดก็เอาเลขเซียนม่วน นะครับ มาวิเคราะห์ใส่กันครับอ่า เลขพญานาคเท่านั้นเด้ครับพ่อพี่น้องครับก็เลยมีโอกาสได้โชคได้ชัยเนาะ อ่าแต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็ให้เป็นแนวทางครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เด้อครับพ่อพี่น้องโชคหมานทุกคู่ทุกคนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ